มันสุดยอดหรือยังถ้ามันสุดยอดไม่ต้อง
สุดแล้ว สุดยอดแล้ว
สุดยอดทอดน้ำเจ้าของสูตรรู้สึกไม่หยิบกระทะเลย
มันสุดยอด รู้ไม่ทัน เราจะมาหยิบทำไมนี่เมื่อเรามาเรียน สีสันน่าทานแล้วเนี่ยยังไม่ทันใส่เส้นเลยและดูไม่ค่อยถนัดนะคะ
หอมเลย ทำไมอ่ะ
และดูต้อง
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตค่ะ ว้าวว้าวว้าว
นี่เลย
โอ้โหมองไม่เห็นหน้าเราเลยว่าควันก็มองว่า
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้วันเสาร์ 10 โมงเช้าก็นี่ เสาร์นี้ก็จะเป็นลูกสาวครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมาทำอาหารที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
plant based ค่ะ
plant based ก็คือเป็นพวกผักทั้งหลายนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้เราทำอะไรลูก
วันนี้เราทำเป็นหมี่ผัดกระเฉดใช่เป็นเมนูโปรดเพราะหนูอ่ะชอบ
มีผัดกระเฉด ผักกระเฉดอยู่แล้วถูกไหม
ผักกระเฉดอยู่แล้วชอบความเหม็นเขียวของเขา
ใช่ นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ยังไงมันก็ยังสู้ชะอมไม่ได้นะชะอมสตอกระเทียมนี่สามฉุนสามเหม็นนี่เหม็นเข้าคู่เอาละเรามีเส้นหมี่กระเฉด
ชอบ ใช่ค่ะ อือหือ ค่ะ มาก กระเฉด
เทมเป
ใช่วันนี้เรามีโปรตีนเป็น2ตัวนะคะเป็นเทมเปกับเต้าหู้ ใช่แล้วก็
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมเป็น
โอเค
เขาเรียกหัวใจหลัก
ใช่แล้ว
แต่หัวใจหลักของจริงๆของเราแล้ว ถ้าไม่มีพริกกระเทียมอยู่บ้าน
เพิ่มได้ไม่มีปัญหาแต่อันนี้ตัวหลักที่จะให้ความอร่อยกลมกล่อมที่นาของเขาเนี่ยอะไรนะ
ตัวหลัก ซอสเห็ดทรงเครื่องค่ะ
นี่ซอสเห็ดทรงเครื่องจะใส่อันนี้ด้วยนะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปถึงทุกอย่างเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับได้เห็นกันบ่อยๆได้เจอกันทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ แชร์และกด subscribe ค่ะ ใช่แล
ซึ่งมีแต่ของดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันทีนี้มาถึงกระเฉดหน่อย
้ว วิธีการเลือกผักกระเฉด
เราไปซื้อผักกระเฉดเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกษตรไอ้เกษตรว่ากระเฉดถ้าไปซื้อจริงๆแล้วเนี่ยมัน
จะปลูกเองแล้วนะ
จะยาวจะยาวๆนะจะยาวๆมากเลยถ้าดีจริงเนี่ยจากยอดมาถึง ประมาณคืบเนี่ยอ่อนแน่ๆยังไงก็อ่อน
คือถ้าสมมติหยิบมาหนึ่งแขนหนูเรียกหนึ่งแขน
ใช่
จากปลายยอด
นี่ไหมยอดนะยอดนะไม่ใช่ใบนะยอดนะยอดสุดท้ายที่ก่อนมีเนี่ย
ยอดคือ ยอดที่แยกเนี่ยเหรอคะ
วัดมาหนึ่งคืบเนี่ย อันนี้คือใบยาวอย่าไปวัดมัน วัดจากยอด
หาก่อน
แล้วสำคัญคือเลือกใหญ่ๆหน่อยเลือกตรงนี้ใหญ่ๆหน่อย
ใหญ่ๆไม่เลือกเล็กไม่เลือกเล็กแบบนี้
ใช่เล็กๆแบบนี้คือระหว่างนมต่อนมเนี่ยมันจะมีราก
อ๋อเป็นอย่างนี้ออกมา
มันจะมีราก แล้วเขาก็จะมีแขนงเล็กๆยอดเล็กๆออกมาด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ยอดเล็กๆอันนั้นน่ะถ้าเราไปเจอเนี่ยมันก็จะอาจเป็นยอดเล็กๆแบบนี้มันก็จะแข็งต้องระวังนะครับมันจะแข็งบางทีเนี่ยคนละราคากันเลย
เขาจะ
ราคาอันใหญ่เนี่ย
ขายแยกเหรอคะ
อันใหญ่ก็จะแพงหน่อยเพราะมันจะกรอบชุ่มน้ำอร่อยก็เลือกดูนะครับถ้าเด็ดอย่างนี้แล้วเนี่ยแช่น้ำเอาไว้ถึงจะดีถ้าไม่แช่น้ำมันก็จะเหี่ยวเร็วแต่ถ้ามันมีนมอยู่มันก็จะเหี่ยวช้า
อืม
เพราะรากมันมีความชื้นอยู่กับนมเขา
อ๋อ วิธีการเก็บรักษาจริงๆถ้าซื้อมาแล้วยังไม่ทำก็เก็บไว้กับนมของเขา
ก็เก็บไว้กับนมมาเลยเก็บไว้กับนมใช่แล้วแถมตัดเอาไว้โยนใส่น้ำไป
งอกเงยขึ้นมาอีก
<laughs> มันมีรากไงมันติดเกาะดินซะหน่อยแล้วมันก็งอกก็ได้เลย
จริงๆมันอยู่ในดินใช่ไหมคะ
มันอยู่ในดินแต่มันลอยน้ำยอดมันทอดน้ำไง
ยอดต้องหาน้ำ
ใช่นะยอดมันทอดน้ำแต่จริงๆมันใส่พวกปุ๋ยพวกอะไรไม่ค่อยได้นะ
จริงๆเป็นคลีนนะเนี่ยยอดทอดน้ำไม่ทอดน้ำมัน
คลีนใช่ ใช่ <laughs> ทอดน้ำไม่ใช่ทอดน้ำมัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผัดหมี่ผัดกระเฉดนะทอดยอดด้วยน้ำ
<laughs> นิดนึง ค่ะ <laughs>
<laughs> พริก
กระเทียมกระเทียมป๊าป๊าเอา
ปลาหมดนั่นนะ
หมดนี้
มันนี่ตำนี่เลยโยนมาใส่ครก
เอาตามต้องตาม นี่ล้างแล้วเรียบร้อย ถ้าเป็นยอดอย่างนี้ก็ตัดทางยอดอย่างนี้แหละค่ะ
นะ แล้วแต่เลยนะนั่นแหละ
อย่างนี้
ไม่ตัดยังไงก็ได้ที่เวลาเราเคี้ยวมันแล้วเนี่ย
เคี้ยว แล้วมันไม่
มันไม่โผล่มา พริกกระเทียมเราก็ไม่ต้องให้ ละเอียดมาก นะเพราะว่าถ้าเผ็ดเนี่ยเราอาจจะบอกว่า
ความเผ็ด เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
หยิบพริกแยกพริกออกได้มันจะหยิบได้ง่ายหน่อย
ใบเขาก็ทอดยาวเหลือเกิน กลิ่นพริกนี่แบบ
หอมไหมหอมนะ
หอม หอมค่ะกระเฉดเนี่ยเราสามารถหั่นอย่างนี้ไม่ได้
ได้
หั่นอย่างนี้เลยเหรอคะ
หั่นเลยใช่รวบเอาโน่นเมื่อกี้ที่บอกว่าเราอยากจะเด็ดอยากจะทำเนี่ยก็คือนี่เราเรียงหนึ่งเรียงสองทิ้งยอด
อย่างเงี้ย ค่ะ แค่นี้เอง
ใช่
เมื่อกี้หนูเจอยอดตั้งแต่โคนอ่ะ
ไม่ใช่ตัดยอดลงโคนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งนั่น
อย่าง นี้
มันสุดยอดหรือยังถ้ามันสุดยอดไม่ต้อง
สุดแล้ว สุดยอดแล้ว
สุดยอดทอดน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้เราก็เก็บทางนี้นี่ก็สองปองไป
มันสุดยอด ไปค่ะ
ปลาหั่นใหญ่หน่อยแล้วกันเพราะเราจะได้มีความรู้สึกว่าได้เคี้ยวเขาบ้าง นะ
นะคะ
เทมเปนี่
ผักกระเฉดไม่เหี่ยวเลยผักกระเฉดเด้งดึงกว่าหนูอีก
<laughs> น้ำมันใส่ เดี๋ยวดูสิน้อยมากเดี๋ยวเติมเอา
ป้าใช้เยอะขนาดไหนคะโอ้ย
ไก่เยอะหน่อยสิ เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
จริงๆผักกระเฉดนี่ให้น้ำนมดีไหม
เพราะว่าเรากิน จริงๆแคลเซียมสูงค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้ทานบ่อยอ่ะมันมีตัวที่ทำให้เกิดลมได้ง่าย ก็จะมีลมในกระเพาะในลำไส้นิดนึง
ใช่ไหม เอาแล้วเนี่ยป้าไม่รอแล้วนะป้าจะเจ้า
ป้าก็ ต้องรอหนูอยู่ดี <laughs> หนูไม่ทัน
ของสูตรรู้สึกไม่หยิบกระทะเลย
เราจะมาหยิบทำไมนี่เมื่อเรามาเรียนแต่พอมาอยู่กับเชฟเราก็ต้องให้เชฟผัดเพื่อดูเทคนิคใช่ไหมคะ
โอเคอ่ะ หาทางออกดี
หาทางออกดิ
โอเคเต้าเจี้ยวมาใกล้ๆกันนะเพราะ3อย่างต้องไปด้วยกันก็คือ
ไปแล้วใช่ไหมคะโอเค
ก็จะมีพริกกระเทียมแล้วก็เทมเปเต้าหู้แล้วก็เต้าเจี้ยวอันนี้จะต้องลงในกระทะผัดให้หอมก่อนเริ่มร้อนแล้ว
เลื่อน
เริ่มร้อนก็ใส่เทมเป
ใช้ได้ ทำได้วันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่สวย
ตกลงได้แต่หั่นนะลูกต้องมาใกล้ๆกระทะบ้างนะ
มาค่ะหนูผัดให้ค่ะ
ไม่ใช่หั่นในจบยังไง
จบแล้วพอแล้วเนี่ย
จบพอยัง กระเทียมพริกเหลืองทีนี้เราก็คั่วเทมเปเขา เทมเปได้หอมเราก็ใช้เต้าหู้
เต้าหู้
เราคั่วอย่างนี้ไฟอ่อนๆไปก่อน ให้เขาหอมๆหน่อย เปิดได้นะ นี่
ค่ะ
โอ้โห ช้อนเล็กหน่อยไหม ลูกใส่มา เราต้องการความชื้นหน่อยจากตัวซอสด้วย
ค่ะ
โอ้โห โอเค เติมน้ำนิดหนึ่ง ให้เขามีความชื้นหน่อย เดี๋ยวเราผัดให้น้ำแห้งรอบหนึ่งก่อน
อันนี้คือใส่น้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้ตัวซอสมันเคลือบ
ตัว
เต้าโปรตีนนะคะ
ส่วนผสมทั้งหมด ส่วนผสมทั้งหมดเคลือบกันแล้วก็ให้ตัวเต้าหู้กับเทมเปร้อน
อืม เพราะจริงๆถ้าไม่ใส่น้ำเลยมันก็จะแห้งติดกระทะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กระเทียมก็จะไหม้ก่อนเพราะชิ้นกระเทียมมันเล็กพริกมันเล็กกว่าตัวเต้าหู้แล้วก็ตัวเทมเป
เทมเป ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราสุดท้ายเนี่ยก่อนจะใส่เส้นเราต้องใส่เต้าเจี้ยวปรุงรสก่อนเต้าเจี้ยวถูกผัดในน้ำมันแล้วก็จากพวกนี้ก็จะหอมขึ้น
เต้าเจี้ยวผัด
ก็ผัดแบบนี้ให้เต้าเจี้ยวหอมเลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ สีสันน่าทานแล้วเนี่ย
หอมเลย
ยังไม่ทันใส่เส้นเลย
หอมเต้าเจี้ยวยัง
หอมค่ะ
ทีนี้ใส่เส้น
โอ้โหกระเด็นเข้ากล้อง
นั่นแหละเอาแค่นั้นน่ะ แค่นั้นแหละมา
โอเค
โอเค พอใส่เส้นแล้วปลาก็จะใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำ ใส่น้ำเยอะพอสมควรนะคะให้เส้นเขา
พอให้เส้นเขานุ่ม
ให้เส้นนุ่ม
แล้วก็ตัวเส้นเนี่ย ตัวเส้นก็จะ
ให้หนูขอคนหน่อยค่ะ โอ้
โห
ยรอคำนี้มานานหรือเปล่า
ดังนั้นเราใส่เส้นที่เราไม่ได้ลวก เราก็ต้องการน้ำเยอะหน่อยเพราะนี้ทำแบบนี้เนี่ย น้ำเยอะๆแบบนี้เครื่องปรุงของน้ำที่ได้รสชาติแล้วเนี่ยก็จะแห้งไปกับเส้น
มันจะซึมเข้าเส้นใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเส้น ทุกเส้นก็จะได้รสชาติของส่วนผสมของเรา
อืม
แล้วเราก็จะผัดให้เขาเริ่มแห้ง
นี่เป็นเทคนิค ป้าดูแล้วป้าว่า เริ่มไม่ถูกใจ
นะเริ่มแห้งเริ่มแห้ง เริ่มแห้ง
หนูต้องเขย่งนะเนี่ย ตอนนี้สูงกว่าหนู
ในระหว่างนี้เราก็อาจจะไม่ได้ต้องคนเยอะ แต่ว่าเพียงแต่ไม่ให้ไหม้เท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วถ้าคนเยอะบางครั้งเส้นมันอาจจะ
ขาด
ยุ่ยขาดหมด เราต้องปล่อยให้น้ำมันแห้งไปก่อน
ชิม
เติมน้ำตาลหน่อย
โอ้โห
เติมซีอิ๊ว โอเค
ทำไมป๊าไม่จามเลยล่ะ เพราะว่าอะไร ป๊า
โอเคปรุงรสแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละเราใช้ความชื้นหน่อยจากกระเฉดลงไป้
โอ้ โอ
อ่ะทีนี้คนให้เส้นพริกกบผักกระเฉดให้ได้ โอเค
แลดูไม่ค่อยถนัดนะคะ
ทำไมอ่ะ
แลดูต้อง
<laughs>
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนมือค่ะ แล้วผัดกระเฉดเขียวเลย
ทีนี้ลูกลองชิม ถ้าเราผัดได้พอดีกับความชื้นกับเส้นเนี่ยพอดีกันเนี่ย
ค่ะ
เส้นมันก็จะไม่ได้อืดจนแฉะ
อืม
จนแบบติดผลึกผลึกอ่ะ ทีนี้เรารอกระเฉดสุกแล้วก็ใช้ได้แล้วเอาเราโอเคป่ะ
จริงๆเอาเท่าเขาเรียกอะไรคะอีกเท่าหนึ่งนิดหนึ่งอะ
ส่วนผสม
ส่วนผสม
อ่ะใส่สิ ทั่วๆโอเค
น้ำตาล มันก็ไม่ต้องใส่น้ำแล้ว
ไม่ต้องแล้วเส้นพอดีแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อย
งานสำเร็จมาแล้วค่ะ
โอเคก็ดูเส้นที่ให้นุ่มก่อนดูเส้นนุ่ม
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวกระเฉดเราเนี่ยเปลี่ยนจากสีเขียวสดกลายเป็นสีเขียวใสๆแล้ว
อืมสีเขียวเงาเงาใช่ไหมคะ
ก็เป็นใช้ได้ใช่เงา
อืม
โอเค
ว้าวว้าวว้าว
นี่เลย
โอ้โหมองไม่เห็นหน้าเราเลยว่า <laughs> ควันก็มองว่า
<laughs> มี
หมี่ผัดกระเฉดค่ะ
แบบที่มีเทมเปเป็นแบบ
แล้ว
plant based
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวมาชิมกันครับวิธีการได้เห็นแล้วเดี๋ยวชิมกันครับ นี่เสร็จแล้วลูกใครผัดกันนี่ลูกหรือป๊า
เสร็จแล้วค่ะ หนู
อ๋อโอเค
20%
โอเคนี่แหละแต่ว่าลองชิมดูก่อน
ชิมค่ะ
ทำให้มันเป็นคำเนี่ยมันยากเหมือนกันนะ นี่
โอ้ย
เดี๋ยวป๊า ขออีกรอบหนึง ผัดต้องไม่แฉะนะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่า มันไม่เกาะกันไงถึงเส้นมันเป็นอย่างนี้ก็จริงอะแต่เส้นมันไม่ได้แบบเป็นปึก
ไม่ได้ <coughs> ใช่
นั่นนะเพราะว่าวิธีการใส่น้ำลงไปเนี่ยทำให้เส้นชุ่มน้ำพอดี
ค่ะ
นะเนี่ย
อืมใช่
แล้วมันไม่แฉะเลย นี่แหละสำคัญตรงนี้แหละเทคนิคของเรา
แล้วก็ไอตอนที่เขาฉ่ำน้ำตอนนั้นนะคะแล้วดูดน้ำเข้าไปเนี่ย
เนี่ย
รสชาติที่เราชิมเข้าไปเนี่ยมันหอมเส้นหอมอ่ะใช่
มันเข้าไปอยู่ในเส้นเลยมันอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ถ้าไม่ชอบเต้าหู้แบบที่เราอย่างนี้ ใช้เต้าหู้แบบไหนก็ได้ที่เราอยากจะเปลี่ยนนะแต่ว่าต้องระวังนะถ้าเต้าหู้อ่อนเมื่อไหร่เนี่ยเวลาเราผัดเนี่ย
ค่ะ มันจะเละ
มันจะเละเพราะฉะนั้นเต้าหู้อ่อนที่อยากจะได้รสชาติของความเป็นเต้าหู้อ่อนเนี่ยต้องทำให้ผิวข้างนอกเขาแข็งก่อนโดยการเอาไปทอดข้างนอกก่อนกรอบนอกนุ่มในแล้วใส่ทีหลังสุด
อื
อย่าไปใส่รวมกันกับเทมเปตรงนั้น
ม ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ทำเต้าหู้ร้อนก่อนไงเราเลยต้องเอาเต้าหู้ไปผัดแต่ว่ารับรองได้ถ้าทำตามด้วยกันนะก็จะได้รสชาติที่ เรายืนชิมแบบนี้เลย
อร่อย ใช่โอ้โห
ขาดอีกอย่างหนึ่งลูกเห็ดทรงเครื่อง
อืมน้ำพริก
ซอสเห็ดทรงเครื่อง
ซอสเห็ดทรงเครื่องของเรา
มันอยู่ไหนอะโชว์เขาหน่อยสิ
มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในตู้เย็นหนูใส่เข้าตู้เย็นแล้ว นี่นี่นี่
สั่งซื้อซะ
สั่งซื้อในคินาไคคุซีนค่ะ
สั่งซื้อที่ คินาไคคุซีนนะ
ใช่ค่ะ
ซื้อไปลองดูกระปุกเล็กๆเปิดแล้วใช้ 2-3 ครั้งก็หมดแบบเล็กๆแบบนี้น่าจะดีอยู่อันเนี้ยติดต่อกันเองแล้วกันนะครับในเพจเนาะ
ได้เลยค่ะ
ของอร่อยมันต้องบอกกันแค่นี้แหละแล้วตามซื้อเอานะโอเคเอาละวันนี้ขอบคุณลูกมาก
<laughs>
thank you
ขอบคุณป๊าป๊าค่ะ
แล้วก็ วันนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
นะวันเสาร์พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ 10 โมงเช้าแล้วก็เรียกว่ายอดเชฟไทยเสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้า YouTube กับ Facebook นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
กด subscribe ค่ะ
ให้รายการมีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่ตลอดนะครับโอเควันนี้หมดเวลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ